สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับนี่ มือขวาของสโมเกอร์นะครับจ่าเทคินะ ครับช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆโลกเก่านะเอาพูดง่ายๆว่าโลกเก่าแล้วกันนะ นี่ครับมาดูหน้าตานี่อันนี้มีอยู่2ชิ้นนะ โมเดลกับเสานะครับไม่มี โมเดลกับฐานพูดผิดอีกแล้ว อันนี้มีเป็น2ชิ้นนะครับโมเดลแล้วก็ฐานนะ นี่ครับตามนี้เลย ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดหน้าตาของจ่า ลงสีตาโอเค อันนี้จะเป็นโมเดลช่วงแรกๆนะครับก็จะทำให้มีความเก่าเนาะไม่มีความเนียบเท่าไหร่ นะครับถ้าเทียบกับยุคใหม่ๆนะ นี่ครับแต่มีรายละเอียดนี่เห็นไหม เสื้อด้านใน แล้วก็ดาบเดี๋ยวให้ดูดาบ เสียดายที่เป็นยุคเก่ามาเลยปอกดาบอะไรพวกนี้มันก็เลยไม่เป็นแบบสีแบบ สีโลหะเนาะ เลยเป็นสีแบบสีเหลืองทองธรรมดา นะครับ นี่ แต่ปั๊มอยู่ที่ขานะครับ แล้วก็ฐานครับ นี่เขียนอย่างนี้เลย โอเคครับเดี๋ยวไปจัดไฟดูว่าจะสวยแค่ไหนครับไปครับ และนี่ก็คือมือขวาของสโมเกอร์ครับจ่าทางกินะ ชื่อผิดขออภัยนะครับเป็นผู้หญิงนะครับนี่ครับหน้าตาคล้ายๆกับเพื่อนโซโลสมัยเด็กที่เคยเสียชีวิตไปนะนี่ครับจะสังเกตว่าจ่าคนนี้เนี่ยยังไม่มีผ้าคลุมของทหารเรือนะเรียกว่ายศยังไม่ใหญ่ว่างั้นเถอะช่วงนี้ก็จะเป็นแบบการเข้ากรมแรกๆนะครับ การออกแบบหน้าตานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีความเหมือนในมังงะ นะครับชุดนะครับมีความลงรายละเอียดนะคือเสื้อนอกอ่ะมันไม่มีอะไรหรอกมันก็จะเป็นแบบแค่เสื้อคลุมทับสีนะแต่ว่าเสื้อด้านในเราจะเห็นว่ามันมีการลงสีไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะลงลายลงลายนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเห็นไหม นะครับแล้วก็จะมีดาบด้วยนะดาบตัวนี้มันเป็นตัวที่ออกมาแรกๆนะมันยังไม่เน้นดาบเท่าไหร่จะเห็นได้ว่าพวกปลอกดาบที่เป็นสีทองเนี่ยมันจะไม่ใช่สีแบบ ยังไงอะสีแบบมันวาวเหมือนโลหะเนาะมันก็จะเห็นความเก่าของยุคแรกๆที่ WCF เขาทำออกมานะฮะ นี่ครับรองเท้านะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่าโอเคทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็สมส่วนนะครับนี่ฮะ สำหรับราคาเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบโอ้โหสบายนะครับไม่ได้แพงมากนะครับเรียกได้ว่า ชิวๆเลยแหละ นะครับตัวนี้ หาเก็บได้ครับมีมาปล่อยมาเรื่อยๆนะราคาดีด้วยไม่แพงนะครับ แต่ว่าต้องอดใจนิดนึงนะครับอย่าไปรีบครับของพวกนี้ฮะ รับรองมีของมาให้แน่นอนนะฮะสำหรับ นักสะสมนะฮะ นี่ครับสำหรับจ่ามือขวาของสโมเกอร์นั่นเองครับไปหาตำกันได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ